เพียวไว้อย่างเดียวไม่เร็วเท่านี้นะครูขอบอกไม่เร็วเท่านี้แน่นอนแต่เพราะว่าเขามีเอ็กซตฟโฟโกรไปด้วยไปกระตุ้นผิวให้สร้างคอลลาเจนได้ด้วยนะไม่ใช่แค่ทำให้ฝ้าจางกระตุ้นให้ผิวสร้างคอลลาเจนทำให้ผิวแข็งแรงเข้าไปอีกนี่คือคำตอบทำไมคุณทาขวดนี้แล้วคุณถึงสามารถเดินเอาหน้าชนแดดได้ นี่คือคำตอบทำไมเวลาคุณไปหาแดดคุณบอกคุณรักษาฝ้าจากประสบการณ์เมื่อก่อนหนูนะเดินไปแล้วแสบหน้าเดินไปแล้วแบบถูกซันเบิร์นโดนเดินออกแดดไปโดนแสงโดนโทรศัพท์โดนไฟนีออนโดน UV แล้วฝ้ามันเด้งขึ้นมาเพราะส่วนมากแล้วเขาใช้นวัตกรรมแค่นวัตกรรมเดียว แค่นี้นะครูบอกเลยสุดคุ้มมากๆสุดคุ้มมากๆอะไรที่ไม่ควรจะออกฤทธิ์ในชั้นผิวข้างบนนะเพราะฝ้าส่วนมากแล้วจะอยู่ที่ฝ้าลึกขอ,อแม่สั่งได้เลยไหม <c oughs> เออทักไปถามแอดมินแล้วกันนะทักไปถามแอดมินนะสั่งได้เลยไหมที่พิเศษกว่านั้นนะที่พิเศษกว่านั้นนะ สารสก,กัดที่เราใส่เข้าไปเนี่ยอพอนำพาลงไปแล้วนะพอลงไปสู่ชั้นเซลล์ผิวแล้วเนี่ยนึกถึงเวลาที่เราโดนแดดเราโดนแดดถูกไหมผิวเราก็จะซึมซับ UV ไปด้วยผิวเราจะซึมซับจากพลังงานแสงอาทิตย์เข้าไปด้วยโดนแสงทุกสิ่งทุกอย่างผิวเราก็จะซึมซับไปด้วยถ้าไม่มีตัวที่ป้องกันพลังงานของแสงแ,สงแดดหรือว่าแสงไฟแสงสีฟ้าเนี่ย ที่มันมาส่องบนหน้าของเราถ้าไม่มีตัวป้องกันนะฝ้าเราก็จะกระเด้งขึ้นมาอีกแต่ลักษณะที่พิเศษกว่านั้น x 5 0 Photogrow สามารถเปลี่ยนพลังงานที่เราซึมซับมาจากแสงอาทิตย์หรือแสงอื่นๆเนี่ยเปลี่ยนเป็นพลังงานให้เซลล์ผิวแล้วให้ผิวเราเอาไปใช้ท่านทำให้ผิวเรามีออร่าไง มันถึงมีชื่อว่าโฟโตโกรโอ้ยถึงบางอ้อหรือยงังถึงบางอ้อหรือยังล่ะชื่อของโดนชื่อของโดนแต่ละชนิดมันบอกถึงประสิทธิภาพของนวัตกรรมมันนั้นเพียวไว้เพียไวยไว้ใช่ไหมเพียวไว้เพียไวยไปว,ว่าบริสุทธิ์เพียไวไปว่าแบบเข้มข้น ไว้ก็คือขาวเขาทำให้ผิวขาวขาวแบบขาวนวลขาวผ่องขาวสว่างโฟโต้โกลโฟโต้โกลคือความโกลของผิวความมีออล่าความเล่นแสงความสะท้อนแสงเนี่ยมันหน้าครูเนี่ยเงาวิบวับสะท้อนแสงเรืองรองโดยที่ไม่ต้องไฮไลท์นะ้าวันนี้อยู่กับหน้าตัวเองมาตั้งแต่เช้ากลับจากฟิวเจอร์มาจนถึงหน้าตอนนี้ หน้ายังเงาหน้ามันยังวาวอยู่นั่นเขาเรียกว่าโกรมันคือสนักการณํการทำงานของโฟโตโกรจบไหมคะเซรั่มขวดนี้ควรจะราคาเท่าไหร่คุณพิมพ์กันมาคุณคิดว่าเซรั่มขวดนี้ราคาเท่าไหร่คุณหยอดแอปพลิเคชันมาเลยนะครูจะบอกเลยว่าประสิทธิภาพแบบสุดคุ้มเดี๋ยวจะมีคนลองทาให้นะหน้าฝ้ารอดแล้วถูกไหมคะหน้าฟ้ารอดแล้วนะ ไม่ใช่แค่มีแค่สองอย่างนี้นะไม่ใช่แค่มีแค่นวัตกรรมโดนสองอันนะยังมีวิตามิน B3 อีกคือสุดยอดอะสุดยอดของการระดมตัวในการทําให้ผิวขาวผิวสว่างอะและสุดยอดของการบล็อกการสร้างเมสส็ดสีสุดยอดของการบล็อกเมลานอไซต์ตัวร้ายการเกิดฝ้าอคอสเมติกดน ยับยั้งปัจจัยของการเกิดฟ้า